วันพฤหัสวนเวียนมาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปดูเราขายของข้างนอกกันอีกแล้วทุกวันพฤหัส ของที่ขายก็จะเป็นของทานเล่นนี่แหละค่ะปอเปี๊ยะกุ้งชุบแป้งทอด แล้วก็มีไก่สะเต๊ะด้วยค่ะ ของทอดก็จะทอดออกใหม่ๆร้อนๆ ส่วนไก่สะเต๊ะนะคะ หวานจะนึ่งไปให้มันสุกประมาณ 70-80% ก่อนค่ะ แล้วไปถึงจะไปย่างให้มันเหลืองให้มันหอม เวลาลูกค้าเดินผ่านเขาเห็นเราทอดออกใหม่ๆ เขาเห็นเราย่างร้อนๆ มีกลิ่นชวนกิน เขาก็จะแวะค่ะ งานเขาก็จะมีตอนเย็นค่ะ ทุกเย็นวันพฤหัส 5 โมง เย็นเราก็จะ
Non, non, pas besoin, tu la posais pas.
ออกจากร้านช่วยกันขนข้าวขนของไปตั้งร้าน
มาถ่าย
แล้วก็ปล่อยให้น้องอายขายอยู่กับคุณย่า
ตกบันได ข้าก็ทายตกบันไดนะแม่
หอบข้าวหอบของขึ้นลงอยู่ชั้น2ค่ะ แล้วก็ทุกวันพฤหัสเขาจะให้เราจับฉลากว่าเราจะได้ที่ตรงไหน พฤหัสนี้เราได้ที่แคบมากๆเลยค่ะ มาถึงก็ทักทายสวัสดีแม่ค้าคนอื่นก่อนเลยสร้างมิตรสัมพันธ์ที่ดี ความที่ที่มันแคบอาทิตย์นี้เบียดกันไปเบียดกันมาป้ายก็ไม่รู้ว่าจะตั้งตรงไหนดีค่ะ
ตั้งป้ายมาให้คนเห็น หันมาทางแขกตัว
อย่างหนึ่งก็คือร้านข้างๆเขามีเตาย่างแล้วมันก็ดึงไฟแรงมากสรุปแล้วก็คือไฟช็อตทั้งคืน พากันวิ่งหาสาเหตุกันใหญ่เลย แต่ละร้านก็โทษกันไปโทษกันมาสรุปแล้วไม่เกี่ยวกับเราค่ะ อยู่ที่หม้อแปลงเขาเองคือเขาให้แม่ค้าคนที่มีไฟแรงๆมาอยู่ติดกัน มันก็เลยแย่งไฟกัน ตอนที่เราช่วยกันจัดตั้งร้านนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นค่ะ พอเสร็จแล้วหวานจะต้องรีบกลับไปที่ร้านทำงานต่อที่ร้าน ดูค่ะ บรรยากาศตอน 5 โมงเย็นแดดยังจ้าอยู่เลย แต่ลูกค้าเขาจะทยอยมาตอน 1 ทุ่มค่ะนางเอกของเราก็มาถึงแล้วค่ะ ไม่ได้ให้นางทำอะไรหนักหรอก ก็แค่ให้นางมาคอยเก็บตังค์เฉยๆ
โอเค
น้องอายมากระซิบบอกช่วยบอกคุณย่าหน่อยได้ไหม เวลาลูกค้ายืนรอนานๆนะให้รีบทอนตังค์ เพราะว่ามีผู้บ่าวมาจีบคุณย่าเยอะมาก และนางก็ยืนคุยอยู่นั่นแหละ ไม่ได้ดูว่าลูกค้ารอตังค์ทอนใครจะกล้าไปบอกล่ะคะ
ย่างขายเตะ บ่าวชายย่างกินเอง
เดี๋ยวนางวีนค่ะ
นั่งย่างกินเองอันนี้
ปลาหมึกหนวดเล็กๆนี่หวานจะเอามาต้มก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้มันนิ่มมันเปื่อยหน่อยนึง แล้วจะเอามาย่างอีกทีให้มันหอม วันนี้หวานเอามาย่างใส่เห็ดใส่หัวหอมใหญ่ แล้วก็กะจะใส่พริกหวานค่ะ มันไม่มีวันนี้ก็เลยใส่มะเขือเทศเล็กๆให้มันเป็นสีสัน แล้วก็คลุกด้วยซอส เป็นซอสพริกไทยดำค่ะวันนี้ ตอนแรกว่าจะทำทอดมันปลาทีนี้โต๊ะข้างๆเขาทำแล้วค่ะ ทอดมันปลาแต่เป็นแบบฝรั่งนะคะ ที่แบบว่ามีแป้งเยอะๆน่ะ เราก็เลยไม่อยากจะขายแข่งเขาเดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้เอา อาทิตย์นี้เราขายดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วค่ะ จนน้องอายต้องโทรมาให้เอาของไปเติมให้ เราก็ให้ม้าเร็วเลยค่ะ ให้เอาของรีบไปเติมให้นาง ดีที่ว่าอยู่ไม่ไกลบ้านขับรถไป 5 นาที 10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ วันนี้คนก็เยอะเช่นเดิม เพราะว่าที่ฝรั่งเศสเขามีวันหยุดยาวค่ะ ตั้งแต่วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์เลย คนเขาก็เลยออกเที่ยวออกกินกัน พอเสร็จจากร้านประมาณเกือบ4 ทุ่มหวานก็รีบไปช่วยนางค่ะ คนหนึ่งทอดออก คนหนึ่งก็เป็นคนตักใส่จาน ส่วนคุณย่าเราก็ให้กลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่ามันก็จะ5 ทุ่มแล้ว กลัวนางเหนื่อยแล้วอีกอย่างนางจะต้องไปอยู่เป็นเพื่อนหลานสองคนด้วย เพราะว่ากว่าหวานจะกลับบ้านมันก็อาจจะดึก ส่วนคุณพ่อก็อยู่รอให้ลูกค้าออกจากร้านให้หมดค่ะที่ร้าน ส่วนคุณพ่อก็มาเล่าให้ฟังว่ามายืนแอบดูน้องอายขายของตอนช่วงหัวค่ำค่ะ บอกว่าขายดีมากแล้วอีกอย่างนางก็ยิ้มแย้มแจ่มใสลูกค้าก็เลยชอบ จริงๆ อยากจะทำเป็นหมูสะเต๊ะนะคะ แต่ทีนี้เราก็เผื่อว่าเมืองนี้เขามีแขกเยอะค่ะ เป็นแขกขาวเมืองโมร็อกโกอะไรอย่างนี้ เรากลัวว่าเขาจะไม่กินก็เลยทำเป็นไก่ค่ะ แต่จริงๆไก่ก็อร่อยนะคะมันนิ่มดีค่ะ
ค่ะผู้ชายแถมเห็นผู้ชายรอมันแถมให้เขา
หวานจะใช้ไก่ช่วงสะโพกนะคะ
ขาดทุนซะตัว ไม่แก่
ไม่ใช้ไก่ช่วงหน้าอก เพราะว่าช่วงหน้าอกมันจะแห้ง ทำไปขายไปคุยเล่นคุยหัวกับลูกค้าไปก็สนุกดีค่ะ น้องอายนางชอบค่ะ ออกมาขายของข้างนอกได้เจอผู้เจอคนได้เปลี่ยนบรรยากาศ ได้นำเสนออาหารเอเชียด้วยค่ะ บางคนยังไม่เคยไปเที่ยวเมืองไทยเขาก็ไม่รู้ว่าไก่สะเต๊ะเป็นอะไร แต่ที่จริงของทอดปอเปี๊ยะอะไรพวกนี้เขารู้จักอยู่แล้วค่ะ ที่นี่ขายดี
Moi, je le tiens. Bah, allez-y, madame. Ah, y a pas de souci. Elle fait pas son travail, elle. Allez, moi, je tiens, moi.
ลูกค้ามาคุยหยอกน้องอายบอกทำงานไม่เป็น <laughs> 5 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ เราจะเก็บร้านกลับบ้านแล้วหวานก็จะไปเดินเอาถุงไปเก็บขยะตามที่ลูกค้าเขากินทิ้งไว้แถวแถวร้านเรา เพราะว่ามันก็จะมีจานที่ร้านเราด้วย แต่จริงๆใช้เป็นจานกระดาษนะคะ ทิ้งเลย
แม่พักไทยโอ เบเบ
หนุ่มๆเสร็จจากที่ร้านก็มาช่วยเราเก็บของกลับบ้านกันค่ะ แต่ก่อนจะกลับก็ขอพากันดื่มน้ำเก๊กฮวยคนละแก้วก่อน แก้เหนื่อยบางวันเราก็เล่นก็หัวกันค่ะ บางวันเราก็หยุมหัวกันค่ะทุกคนก็เป็นธรรมดาแหละคนทำงานด้วยกัน
ชินชิน ชินชิน ชินชินบักดำ
Ouais, chin. Regardez dans les yeux quand on fait.
ชินชิน
หายเหนื่อยแล้วก็ลุกขึ้นสู้ต่อค่ะ เก็บข้าวเก็บของกลับบ้านเราอีตอนนี้แหละค่ะ ทุกคนเหนื่อยสุดๆ ขี้เกียจสุดๆเลย แต่ก็ต้องรีบทำรีบกลับค่ะ แอบส่องบรรยากาศให้ดูคนอื่นๆค่ะ เขาก็ดื่มไปเต้นรำไปน่าอิจฉาสุดๆเลย ตัดภาพมาที่เราค่ะ เสื้อผ้าก็มอมแมมเหนื่อยก็เหนื่อยรีบพากันเก็บของกลับบ้าน คนละไม้คนละมือค่ะ ไม่ถึง 20 นาทีเราก็เก็บร้านกันเสร็จแล้ว กลับไปถึงบ้านเราก็ต้องเอาของอันไหนที่เป็นของสดก็ต้องเข้าตู้เย็นไว้ อันไหนที่เป็นของล้างพรุ่งนี้เราก็ค่อยมาล้างกันค่ะ แล้วก็ช่วยกันขนของลงจากรถอีกนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ